なんとなく ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมแต่ก็เดินเข้าไปในร้านหนังสือเล็กๆ ที่ตรงหัวมุมนั้น ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไร แต่ก็เข้าไปทุกครั้งที่เดินผ่าน 古い紙の香り、ページをめくる音、温かい光、それらがなんとなく安心感を与えてくれる。กลิ่นของกระดาษเก่าๆ เสียงพลิกหน้ากระดาษเบาๆ แสงไฟอบอุ่นที่ตกกระทบชั้นวางหนังสือ สิ่งเหล่านั้นทำให้รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก จากข้อความตรงนี้นะคะ จะเห็นตัวอย่างการใช้คำว่า なんとなく ในประโยคที่บอกว่า それらがなんとなく安心感を与えてくれる นอกจากนั้นนะคะยังมีตัวอย่างการนำไปใช้อื่นๆอีกอย่างเช่น なんとなく今日は気分がいい ไม่รู้ทำไมวันนี้รู้สึกดีจัง なんとなくその場所に行きたくなった ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากจะไปที่นั่น なんとなくคือความรู้สึกหรือการกระทำที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีเหตุผลอธิบายได้ชัดเจนค่ะ จึงใช้ในความหมายว่า อธิบายไม่ถูก ไม่รู้ทำไม